สุปีหิมะมาแล้วเด้พี่น้องเดือนตุลาเนาะอันนี้เบิดเดือนตุลายังบ่มาอยู่ มันสิมาสุปีสุปีดอกอันเดือนตุลามันสิมาแบบมัน มาแป๊บเดียวนะพี่น้องแบบอันเขาเอิ้นอีหยัง แหกหมานั่นนะเอ้ย ต้นปีนะ เป็นอันเป็นปิวนุ่นแล้วก็เป็น มาแป๊บนึงบ่ได้อยู่ดนนะ พออุโยกขึ้นแล้วก็สิ ไปหั้นนะ อืม โอ้อันนั้นปลานั่นก็ยังเป็นที่เขียวๆอยู่ว่ะ แต่ส่วนหมามันก็สิเหลืองเบิดเลยเนาะนี่ปลาของข่อยนี่เหลืองเบิดแล้วนี่เห็นบ่ ทางหน้าแห้งงาม อัน อยู่บ้านน่ะอ้อมอ้อมอ้อมโดยสีทองวู้ดีเด้ปานอยู่ในขุมทรัพย์อรด <laughs> ขุมทรัพย์ใบไม้พี่น้อง เออ แต่ว่าอันนั้นล่ะอัน มองนี่ทางทางเขตแดนเขาเจ้าดอก เอ้ย มันก็เป็นแต่มีเห็ดแน่ล่ะพี่น้องเจ้าก็เบิ่งแน่ซอยข่อยเนี่ยเบิ่งติล่ะ นี่ล่ะข่อยกวาดซุมื้อนี่มื้อละซ้ำนี่แหละพี่น้อง จักว่าล้านใบเนาะ <laughs> พ่อใหญ่นี่ว่าเจ้าสิดูกวาดปานใด อืม เบิ่งแน่ มันก็แม่นอยู่ผู้ใดสิดูกวาด แต่ว่าข่อยอยากให้มันปลิวลงไปพูนมันสิปลิวสิกวาดแม่มันไปต้องพุ่นละ กวาดแล้วก็ใส่อัน ใส่ถุงแล้วก็อันไปหว่านใส่พุ่นน่ะนะ ไปอันมักหมมไว้ให้มันอันเฮ็ดเกิดพุ่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะย่างมาอีกกัน แต่ว่ามันอันบ่ไปดอกมื้อนี้มันหนาว ย่าง ย่างซุมื้อซุมื้อ บื้อต้นอันนี้แหมบันดอกแม่เปิ้นน่ะเนาะ มาถ่ายให้อันอ้ายข่อยเบิ่งพี่ชายข่อยอยู่เมืองไทยพี่ชายแท้ๆเนาะ ให้ให้เหลียวเบิ่งพุ่นน่ะอันเพิ่นว่าคืองามแท้ใบไม้ว่าซั่น เออมันสีเหลืองเบิดนั่นล่ะ สีแดงสีส้มอยู่ทางพุ่นยังงาม เอ้ยเบิ่งสิเอาเห็ดมาปล่อยหม้องนี้ พุ่นละอันเห็ดอัน เห็ดหูหนูสีขาวๆนะพี่น้องอยู่ขอนนั่นขาวออกลากอยู่เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งนั่นๆๆๆขอนน้อยๆนะขอนตรงกลางนั่น ข้อยอยากย่างไปหาเห็ดเด้ เดี๋ยว มันต้องท่าเสาร์อาทิตย์บ่มีคนอยู่นำหมาพี่น้องมันฮ้อง หมาฮ้องตายอยู่ถ้าแม่บ่อยู่นำ ให้ก็คนได้อยู่พี่น้องข้อยก็งึดเนาะมันบ่มีอันนั้นแหม บ่มีเห็ดหรือว่ายามใดที่มันเกิดเห็ดอัน เขาเจ้าคือไปหากันยาวๆอยู่มันแล้วแต่พื้นที่บ่คือพี่น้อง เห็ดผึ้งขมเอ้ยเห็ดผึ้งนั่นน่ะ อืม นี่มองอันมองเสื่อมต่อข่อยกับอัน ระหว่างข่อยกับอันปลาน่ะเนาะเห็นบ่ <laughs> นี่ข่อยเฮ็ดหมองง่อยไว้บัดนี้ข่อยก็สิเอามือจับหลักอันนี้เนาะเนี่ยจับต้นไม้แล้วข่อยก็สิปีนควมไปลอยบักจอดไปพี่น้อง อืม ข่อยก็สิไปอันหาเห็ด ในป่าผู้เดียวข่อยเดี๋ยวจะขึ้นต้นไม้กัน ขึ้นต้นไม้ไว้บักจอดเห็นกันเด้อขึ้นมาสูงสูงพี่ละ นี่ มันจะเป็นจังซี่พี่น้อง พูนพูนละมองขาวๆพูนละพี่น้องอันแดนมัน ถามว่าเจ้าคือบ่เฮ็ดให้มันแล้วมันบ่แล้วเด้พี่น้องข้อยเฮ็ดบ่ไหว พ่อใหญ่ก็บ่อยากให้ไปนำหลอนโอ้สิเข้าไปหยังในป่าผู้เดียว มันก็อยู่ติดเรือนเฮาน่ะมันก็บ่ส่ำป่าปานใดดอกพ่อใหญ่เอ้ย เฮ็ดอีหยังล่ะสีส้มๆนั่นมึงเนาะ ดอกอีหยังล่ะเฮ็ดดอกบักใหญ่นึงสีส้มๆนะมึงเนี่ย ขอน มีขอนหลายก็ดีเด้เพราะว่ามันมีเห็ดหลายชนิดที่เกิดอั่น อยู่นำขอนน่ะเนาะ ตอนนี้ข่อยข่อยปีนต้นไม้แล้วนี่พี่น้อง ปีนต้นไม้ไทย ปีนต่อ โอ้มันเป็นต้นไม้แห้งอันที่มันตายแล้วหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ ยามลมมาเมื่อวานนี่ลมคักเป็นตาย้านก็ยังนี่เด้ นี่นี่นี่ต้นไม้แห้งมื้อนี้นี่ เห็นบ่ ต้นไม้แห้งสองต้นตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้สองต้นโอ้ต้นไม้แห้งหลายหลายลางเที่ยเขาย่างไปก็ถีบหงายทวนโลดเด้อ อืม ต้นยาวๆก็เป็นต้นขนาดสวยๆนี่งามหลายหลายมื้อนี้ เป็นตาเฮ็ดเสาดีแท้ โอ้นั่นหล่นเบิดนี่ใบไม้ข้อยสิเบิ่งอันหม้องอันโนนๆเรือนคนอยู่ทางโน้น จอดไปไสล่ะจอด คือบ่ตั้งกระโจดกระเจียดอยู่นี่เฮ็ดแหม บ่ได้เผาพี่น้องบ่ได้เผาปลาเผาอีหยัง อ้าวบักหลาอย่ากระโดดใช่แม่เอา อ้าวบักหลาบักลูกแม่มึงลูกบัง กัด ไปนอน เต้นใส่ออนซ่อนกูคักทีเดียวเนี่ย เห็นหน่อยนี่ แผงอันนี้บ่มีประโยชน์อหย่างเด้อพี่น้อง เฮ็ดอันนี้ซื้อๆเขาเฮ็ดอหย่างไว้ซื้อๆโอ้บักแอปเปิลมาบักแอปเปิลจอด นี่โอ้บักแอปเปิลตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบักแอปเปิลร่วง โอ้ เบิ่งบักแอปเปิลน้อยบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ มันหล่นมันหนาว ลมแห้งบ่พุ่นน่ะเห็นบ่ มันกินไอ้พวกอัน พวกกระรอกพวกหนูใหญ่เข้ามากิน อืมพี่น่ะเห็นไหม แอปเปิลเห็นไหม มันมากิน ข่อยอันซ่อนมันสีงามพี่น้องข่อยก็บ่มีแนวทางข่อยก็ถ่ายตามภาษาข่อยนี่แหละเด้อ อืม เอาอะไรไปกินอะไรล่ะลูก เอาสิถ่ายไปจังซี่ล่ะ ซ้ำเดี๋ยวออกบ้านนะนะถ้าออกบ้านข่อยก็ต้องหาจับกล่องมานำล่ะ จับโทรศัพท์มานำอยู่แล้วนะก็ต้องถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง อืมอย่าให้เสียเปล่านะ แบบ อัดไว้ตลอดเวลาล่ะคลิปของพี่น้อง อัดแล้วก็โหลดไว้ ให้มันพร้อมที่จะออก เพราะว่ามันเป็นความสุขของเฮาเนาะพื้นที่ของเฮา ใช่ไหมจ๊ะ ก็สิเฮ็ดตามภาษานี่ล่ะ <laughs> บ่มีผู้ใดเบิ่งข่อยก็ลงไปพี่น้องเออ ลงไปเรื่อยๆเฮ็ดชีวิตของเฮาเนาะ ก็ลงไปเรื่อยๆ เอาไว้เถอะเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดหยังน่ะเหรอนอนเกียกได้ฝนตกจักหน่อยแต่ละฝนตกลิ้นอะแยะอยู่ ตกหน่อยๆนึงดอก